1 ใน 10 สัญญาณของวันกิยามะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ คือ 10 สัญญาณของวันกิยามะห์หรือวันสิ้นโลก นั่นก็คือหมอกควัน ดังในซูเราะห์อัดดุคอน ซึ่งมีใจความว่า
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين
ดังนั้นเจ้าจงคอยเฝ้าดูวันที่ชั้นฟ้าจะนำไอหมอกออกมาซึ่งจะเห็นได้ชัดในสภาวะการปัจจุบันที่บุคคลต่างหันหลังให้กับสัจธรรมและล้อเล่นกับศาสนาของพระองค์และเมื่อโองการของพระองค์ได้สร้างความคลุมเครือและเหยียดหยามต่อบทบัญญัติชะรีอะห์ของพระองค์มนุษย์ทั้งหลายพากันปฏิเสธและร่วมกันต่อต้านศรัทธาต่อพระองค์ในขณะนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเพื่อเป็นการย้ำเตือนและชี้ทางให้แก่มวลมนุษย์ผู้ใดที่ปฏิเสธก็จะถูกลงโทษเพื่อให้พวกเขาได้รู้จักสำนึกได้คิดไตร่ตรองถึงความบกพร่องของตนเองที่มีต่ออัลลอฮ์และศาสนาของพระองค์หมอกควันถือเป็น10สัญญาณของวันกิยามะห์ท่านผู้ชมครับและสัญญาณนี้เราจะเห็นได้จากข่าวต่างๆที่มีหมอกควันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาณของวันกิยามะห์ก็เป็นได้วัลลอฮุอาลัม ท่านอิหม่าม muslim ได้รายงานว่าท่านฮุไซฟะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากิยามะห์จะไม่เกิดขึ้นจนกว่าท่านทั้งหลายจะได้เห็น10สัญญาณจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้กล่าวว่าส่วนหนึ่งก็คือหมอกควันท่านอิหม่ามนะวะวีได้กล่าวว่าหมอกควันคือสัญญาณวันกิยามะห์ซึ่งจะมียาวนานติดต่อกันถึง40วันซึ่งมันจะมีผลทำให้เกิดการคัดจมูกหายใจไม่สะดวกแก่บรรดามุมินผู้ศรัทธาและเป็นภัยร้ายแรงของบรรดาผู้ปฏิเสธและสัตว์ทั้งหลายโอพี่น้องผู้มีศรัทธาครับหมอกควันถือเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนของวันกิยามะห์หรือที่เรารู้จักวันสิ้นโลกหมอกควันคือสัญญาณที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้พี่น้องครับเราได้เตรียมเสบียงหรือการทำความดีไว้เพื่อรองรับวันนั้นหรือยังครับโอ้พี่น้องผู้มีศรัทธาครับจงตักตวงคุณงามความดีเอาไว้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกสอบสวนในวันกิยามะห์พี่น้องจะได้นำเสบียงนั้นขึ้นมาอย่างตาชั่งในวันพิพากษาวันแห่งการตอบแทนและสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์